الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى فإن التقوى زاد المؤمنين ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานมีความศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย พี่น้องที่มีเกียรติ ที่มาร่วม รับฟังคุตบะห์ ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นใดนั้นขอสั่งเสีย ตัวผมเอง แล้วก็พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่ามาเถิดครับ เรามามีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะ การยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทำให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จ จะทำให้พวกเราทุกคนได้รับชัยชนะ จะทำให้พวกเราทุกคนได้รับความปลอดภัยได้รับความดีงามทั้งในโลกดุนยาแห่งนี้และในโลกอาคิเราะห์นู้น ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรขอขอบคุณ ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาที่ อัลเลาะห์ตะอาลายังไว้ชีวิต ไว้ลมหายใจ ไว้โอกาส แก่พวกเราทุกคนได้มาสู่ วันนี้อีกวันหนึ่ง วันศุกร์วันที่ดีที่สุดในรอบสัปดาห์ แล้วก็เป็นวันศุกร์สุดท้าย ของเดือน ชะบาน เดือนลำดับที่8ของปฏิทินอิสลาม แล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันข้างหน้าอินชาอัลลอฮ์ หวังว่าพวกเราทุกคนก็จะได้ เจอกับเดือนรอมฎอน เดือนที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ แน่นอนอย่างยิ่งว่าเป้าประสงค์ หรือว่าจุดประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างพวกเรามาทุกคน เป็นที่ทราบกันดีเป็นที่เข้าใจกันดีวันนี้จะได้มาทบทวน ร่วมกัน ได้มาสะกิดนะครับให้สำนึก ให้ได้ ทำความเข้าใจร่วมกันว่า ชีวิตของผู้ศรัทธานั้นอยู่ในโลกดุนยานั้นไม่มีเป้าหมายอื่นใดยกเว้นว่าเรามาอยู่ในโลกนี้เพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือเป้าหมาย อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซ์อิลลาลิยะบุดูน และข้ามิได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดเว้นแต่ ให้พวกเขาทั้งหลายทำการเคารพภักดีต่อข้า เพราะฉะนั้น เราอยู่ในโลกดุนยาแห่งนี้ เราประกอบนะครับ การงานทั้งหลาย ทำอิบาดะห์ทั้งหลายทำสิ่งความดีงามทั้งหลายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรา จะต้องสำนึกอยู่ตลอดว่าเราจะต้องเดินทางต่อ เราจะต้อง เดินไปข้างหน้าต่อนะครับโลกนี้ไม่ใช่ ที่สิ้นสุดโลกนี้ไม่ใช่ที่ที่เราจะอยู่ตลอดกาลนะครับอยู่อย่างถาวรไม่ใช่ หนึ่งในอิบาดะห์ที่มีความสำคัญนะครับการงานที่มีความสำคัญ ที่เหล่าบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีและก็เป็นหนึ่งในรุกลอิสลาม ข้อหนึ่ง ที่เราทุกคนต่างก็เรียนรู้นั่นก็คือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเดือนรอมฎอนที่จะมาถึง ผู้ศรัทธานะครับบรรดามุมินทั้งหลายก็ต่างเฝ้ารอคอยและพวกเราทุกคนก็นะครับมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะประกอบคุณงามความดีในเดือนรอมฎอนที่จะมาถึง ฉะนั้นวันนี้เราลองมาตรวจสอบเราลองมาดูว่าพวกเรามีความพร้อมหรือว่าพวกเราได้ เตรียมต้อนรับเดือนรอมฎอนอย่างมีความพร้อมหรือไม่1 ปีมี1 ครั้งนะครับ เป็นโอกาสที่บ่าวของอัลลอฮ์จะได้ประกอบคุณงามความดีในเดือนที่มีความดีงามต่างๆมากมาย ที่มีความพิเศษกว่าเดือนอื่นๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้มอบให้แก่พวกเรา ประการแรก นะครับการเตรียมตัวต้อนรับรอมฎอนมีหลายข้อมีหลายประการที่บรรดานักวิชาการได้ นำเสนอกันประการแรกก็คือการขอดุอา การต้อนรับรอมฎอนด้วยกับการขอดุอาการขอดุอาถือว่าเป็นอิบาดะห์ เป็นการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์อย่างหนึ่งอัดดุอาอูฮุวัลอิบาดะห์การขอดุอา คือการอิบาดะห์ เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อย่าให้เราต้อง เป็นผู้ที่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ด้วยกับการที่เราไม่สนใจด้วยกับการที่เรานะครับ รู้สึกเมินเฉยกับการขอดุอาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอดุอาให้ได้รับความดีงามต่างๆมากมายรวมถึงดุอาที่มีแบบฉบับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันอย่างมากมายที่เป็นนะครับดุอามะซูรทั้งหลาย ฉะนั้นใกล้รอมฎอนเข้ามาแล้วก็ขอให้เราได้ทำการวิงวอนขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตทันในเดือนรอมฎอนในปีนี้ ขอ วิงวอนจากอัลลอฮ์ให้เราได้ทันอยู่นะครับได้เป็นผู้ที่มีสุขภาพดี เป็นผู้ที่จะใช้เวลาอย่างเต็มที่ ให้เราอยู่อย่างปลอดภัยทำอิบาดะห์ได้อย่างสะดวกง่ายดายในเดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนี้พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้มากๆขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆช่วงสุญูดช่วงระหว่างอาซานกับอิกอมะห์ ช่วงที่พี่น้องลุกขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืนหรือว่าช่วงอื่นๆก็ตามแต่ขอให้เราได้เป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อยู่ตลอดด้วยกับการขอดุอาแล้ว มากไปกว่านั้นก็คือการที่พี่น้องได้วิงวอนขอดุอาต่างๆในชีวิตประจำวันการกล่าวบทรำลึกถึงอัลลอฮ์ต่างๆการกล่าวซิกรุลลอฮ์ การกล่าวอัซการยามเช้ายามเย็นบทรำลึกถึงอัลลอฮ์ในช่วงเช้าช่วงเย็นทั้งหมดทั้งหลายนั้นถือว่าเราได้มีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ที่ผู้ศรัทธานั้นพยายามที่จะรักษามันไว้ในชีวิตประจำวันของเราพี่น้องครับให้24ชั่วโมงของเรานั้นมีคุณค่ามีประโยชน์ ให้24ชั่วโมงของเราในทุกวันนั้นเต็มไปด้วยความดีงามต่างๆมากมายขอให้พี่น้องได้ตระหนักตรงนี้ให้มากๆนี่คือสิ่งสำคัญนะครับการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเรามีโอกาสเข้าในเดือนรอมฎอนแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เรามีความกระฉับกระเฉงในการกระทำอามัลอิบาดะห์ให้มากๆทำอย่างถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบรับการงานของเราพี่น้องนี่คือสิ่งสำคัญเพราะสิ่งที่เราทำไปเราไม่ได้อยากทำให้มันสูญเปล่า สิ่งที่เราทำไปไม่อยากให้มันเป็นโมฆะสิ่งที่เราได้ทำไปไม่อยากให้เหนื่อยฟรีขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นตอบรับการงานของพี่น้องทุกท่าน นี่คือสิ่งสำคัญประการหนึ่งประการต่อมาครับ การต้อนรับรอมฎอนด้วยกับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง แน่นอนครับ จะทำอิบาดะห์ จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่จะเป็นเรื่องทำฮัจญ์เรื่องการนะครับจ่ายซะกาตหรือว่าเรื่องที่เราทำอยู่ทุกวันเรื่องการละหมาดต้องอาศัยความรู้ ต้องอาศัยความเข้าใจที่ถูกต้อง ผู้ศรัทธาจะไม่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะครับแบบไม่มีความรู้แบบไม่มีความเข้าใจแต่เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเพื่อที่จะให้อิบาดะห์ของเรานั้นออกมาอย่างมีคุณภาพออกมาอย่างถูกต้องและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ตอบรับ การงานอิบาดะห์จะถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ก็อยู่ภายใต้สองเงื่อนไขก็คือหนึ่งต้องมีความบริสุทธิ์ใจมีความอิคลาสกับอัลลอฮ์แล้วก็ประการต่อมาต้องตรงตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขาดข้อหนึ่งข้อใดไม่ได้ ต้องมีครบทั้งสองประการถึงจะให้การงานของเราถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการถือศีลอดหรือว่าการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนนั้นพี่น้องก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ เราพยายามที่จะศึกษาหาวิชาความรู้จากนักวิชาการนะครับที่อยู่ในแนวทางซุนนะห์ หาหนังสือนะครับหาความเข้าใจหนังสือที่มีความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่มีประโยชน์ เพื่อจะให้การถือศีลอดของเราเพื่อจะให้การใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนของเราเป็นไปอย่างถูกต้องเป็นที่ยอมรับเป็นที่พอพระทัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำคัญมากพี่น้อง ไม่ยูริดิลลาฮูบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีนท่านนบีได้บอกเอาไว้ ผู้ใดก็ตามแต่ที่อัลลอฮฺประสงค์ให้เขาได้รับความดีพระองค์จะทำให้เขาได้เข้าใจในศาสนา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับรอมฎอนใกล้เข้ามาแล้วเราได้ตื่นตัวหรือยังเรื่องของวิชาการความรู้อย่างน้อยนะครับเราได้ ศึกษาเกี่ยวกับบทบัญญัติเกี่ยวกับการถือศีลอดบ้างกันหรือไม่ มารยาทของผู้ที่ถือศีลอดสิ่งใดบ้างที่จะทำให้การถือศีลอดนะครับเสียหายหรือว่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเดือนรอมฎอนแล้วก็การถือศีลอดก็อยากจะนะครับเชิญชวนให้พี่น้องเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาหาความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเดือนรอมฎอนเพื่อที่เราจะได้อยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับอย่างเป็นผู้ที่ได้รับกำไรไม่ขาดทุน และเราจะได้ออกจากเดือนรอมฎอนในสภาพที่เราได้รับกำไรอย่างมากมายอินชาอัลลอฮ์ฉะนั้นความรู้สำคัญมากพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย อีกประการหนึ่งครับการต้อนรับรอมฎอนอย่างมีความพร้อมในเรื่องของ การทำอามัลอิบาดะห์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความรู้ จากข้อที่แล้ว อิบาดะห์ที่สำคัญในเดือนรอมฎอน อิบาดะห์ที่มีความพิเศษไม่เหมือนเดือนอื่นๆกลางวันเราถือศีลอดกลางคืนเราละหมาดตะรอเวียห์บรรยากาศแบบนี้ไม่มีในเดือนอื่นๆพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซอมะรอมฎอนอีมานัลวะห์ติซาบัลกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิผู้ใดก็ตามแต่ที่ได้ถือศีลอดด้วยความอีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์ ด้วยกับอิห์ติซาบันหวังนะครับผลบุญจากอัลลอฮ์บาปของเขาที่ผ่านมาจะได้รับการอภัยโทษหมายถึงบาปเล็ก อีกบางหะดีษหนึ่งบอกว่ามันกามะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบัลกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิผู้ใดก็ตามที่ ได้ยืนละหมาด ด้วยความอีมานศรัทธามั่น หวังผลบุญจากอัลลอฮ์บาปของเขาที่ผ่านมาก็จะได้รับการอภัยโทษ ในบางหะดีษอีกบอกว่ามันกามะไลละตัลกัดรอีมานัลวะห์ติซาบัลกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิผู้ใดก็ตามที่ได้ยืนละหมาดในคืนไลละตัลกัดร ด้วยความอีมานศรัทธามั่นหวังผลบุญจากอัลลอฮ์บาปของเขาที่ผ่านมาจะได้รับการอภัยโทษหมายถึงบาปเล็ก เอากามากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ นี่คือความพิเศษ ความพิเศษที่ไม่มีในเดือนอื่นๆในบางหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกนะครับอะตากุมชะฮรุรอมฎอนชะฮรุลมุบารักฟะรฎัลลอฮุอะลัยกุมซิยามะฮู ตุฟตะฮูฟีฮิอับวาบุลญันนะฮ์วะตุกละกุฟีฮิอับวาบุลญะฮีมวะตุกัลลุฟีฮิมะรดะตุชชยาตีนวะฟีฮิไลละตุนค็อยรุนมินอัลฟิชะฮ์มันฮุริมะค็อยรฮาฟะกัดฮุริมเอากะมากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับความพิเศษของเดือนรอมฎอน ที่ไม่มีในเดือนอื่นๆที่ผู้ศรัทธา ต่างก็ปลาบปลื้มปิติยินดีรู้สึกดีใจกับการมาของเดือนรอมฎอนทำไมล่ะครับจะไม่ให้รู้สึกดีใจได้ไงก็ในเมื่อรอมฎอนครับเรามาดูว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายังไงอาตากุมชะฮรุรอมฎอนเดือนรอมฎอนได้มาเยือนพวกเจ้าแล้วนะครับชะฮรุลมุบารักเป็นเดือนที่มีความจำเริญฟะรฎัลลอฮุอะลัยกุมซิยามะฮูอัลลอฮ์ทรงกำหนดทรงบัญชาให้พวกเจ้าถือศีลอดในเดือนรอมฎอนในเดือนนี้ ตุฟตะฮุฟีฮิอับวาบุลญันนะห์เดือนที่บรรดาประตูสวรรค์ถูกเปิด วะตุกละกุฟีฮิอับวาบุลญะฮีมและก็บรรดาประตูนรกถูกปิด วะตุกัลลุฟีฮิมารดะตุชชยาตีนเดือนที่บรรดามารร้ายชัยฏอนทั้งหลายนั้นนะครับ ถูกล่ามเอาไว้ วะฟีฮิไลละตุนค็อยรุนมินอัลฟิชะห์และก็สำหรับในเดือนนี้มีอยู่ค่ำคืนหนึ่งที่ประเสริฐกว่า 1,000 เดือนมันฮุริมะค็อยรฮาฟะกอดฮุริมผู้ใดที่ถูกห้ามจากความดีในคืนนั้น แท้จริงเขาก็จะถูกห้ามนะครับ ก็คือไม่ได้รับกำไรไม่ได้รับความดีงามไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยในชีวิตพี่น้องผู้ศรัทธาที่รัก เดือนรอมฎอนมีความพิเศษอย่างมากมายเพราะฉะนั้น การใช้เวลา ในเดือนรอมฎอนก็จะต้องเป็นไปอย่างให้ดีที่สุดให้สมเกียรติที่สุดนะครับให้มีคุณภาพที่สุดให้ออกมาอย่างสวยงามที่สุด สำคัญมากครับ อัลเลาะห์ตะอาลาให้พวกเรา24ชั่วโมงเวลาเท่ากันแต่พวกเราจะจัดการจะจัดสรรอย่างไรนี่แหละครับที่เป็นโจทย์สำหรับพวกเราที่ จะทำอย่างไรให้รอมฎอนในปีนี้เป็นรอมฎอนที่มีคุณภาพเป็นรอมฎอนที่สวยงามสำหรับพวกเรา ให้พี่น้องคิดว่ารอมฎอนนี้คือรอมฎอนครั้งสุดท้าย และเราก็จะทำมันนะครับทำทุกอย่างที่เป็นความดีงามให้ดีที่สุดอะไรบ้างที่เราทำได้ช่องทางไหนบ้างที่เป็นความดีงามที่เป็นที่เราสะดวกที่จะทำก็ขอให้พี่น้องได้ รีบๆทำรีบๆตักตวง นะครับโอกาสของเรานั้นเราไม่รู้ว่าเราจะได้ทันรอมฎอนในปีหน้าอีกหรือไม่ปีนี้เราก็ยังไม่มั่นใจเลยครับแต่เราก็ขอดุอาว่าเราจะมีชีวิตทันอยู่หรือไม่เราก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์นั้นให้เราได้ทันใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอนในปีนี้ได้เข้าไปสู่เดือนรอมฎอนและเป็นผู้ที่ทำอามัลอิบาดะห์อย่างเข้มแข็งอย่างถูกต้องนะครับแสวงหา คืนไลลาตุลกอดร์เป็นผู้ที่เร่งรีบไปสู่ความดีงามทั้งหลายเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะทุกคนก็จะต้องทบทวน ทุกคนก็จะต้องพยายามที่จะคิดอยู่เสมอนะครับว่าเวลาใดก็ตามแต่โอกาสใดก็ตามแต่ที่เราสามารถใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้ที่เราสามารถทำความดีได้ที่เราสามารถตักตวงความดีได้เพื่อจะให้ตราชั่งของเรานั้นเต็มไปด้วยความดีงามก็ขอให้พี่น้องได้ พยายามจนสุดความสามารถ เราอาจจะมีตาราง นะครับที่เป็นการตั้งออกมาเพื่อจะ ทำอามัลอิบาดะห์เป็นตารางที่เหมาะสมสำหรับพวกเราที่เราสามารถแสวงหานะครับความดีงามต่างๆในเดือนนี้ การที่เราได้จัดตารางออกมานะครับบางครั้งอินชาอัลลอฮ์ก็อาจจะไม่ทำให้ความดีงามบางอย่างนั้นหลุดมือเราไปได้ หลุดออกไปจากตัวเราได้ นะครับเราสนใจอัลกุรอาน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา เราได้ใกล้ชิดกับอัลกุรอานบางครั้งในเดือนอื่นๆเราอาจจะไม่ค่อยเป็นบุคคลที่สนใจแต่เดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาส ที่บรรยากาศทั้งหมดมันเอื้ออำนวยที่จะให้พวกเรานั้นได้ใกล้ชิดกับอัลกุรอานพี่น้อง เราเคยตั้งใจไหมว่าอย่างน้อยนะครับรอมฎอนมาครั้งหนึ่งเราอ่านจบหนึ่งครั้งเราอ่านแล้วเรานะครับทำความเข้าใจเราตะดับบุรเราใคร่ครวญกับสิ่งที่อยู่ในเนื้อหาของอัลกุรอานละหมาดในยามค่ำคืนพยายามรักษาให้เสร็จสิ้นพร้อมกับอิหม่ามนะครับละหมาดเสร็จพร้อมอิหม่าม แล้วก็ละหมาดอย่างมีความคูชัวมีสมาธิ นะครับทั้งหมดทั้งหลายนั้นอะไรที่เราสามารถรักษา ตัวของเราให้อยู่ในหลักการให้ได้มากที่สุดอันนี้คือสิ่งที่เป็นความดีงามทั้งหมดในเดือนรอมฎอนฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายเวลาในคุตบะห์นะครับมีจำกัดการที่จะได้ลงเนื้อหาในรายละเอียดบางอย่างก็คงใช้เวลาแต่อยากจะมากระตุ้นให้พวกเราได้เป็นบุคคลที่มีความกระฉับกระเฉงนะครับเตรียมความพร้อมต้อนรับเดือนรอมฎอนอย่างสมเกียรติและให้รอมฎอนปีนี้เป็นรอมฎอนที่มีคุณค่าสำหรับเราเป็นรอมฎอนที่จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรารอมฎอนที่แล้วเราบกพร่องเราอาจจะขาดตกอะไรไปบางอย่างปีนี้เราแก้ไขกันใหม่รอมฎอนที่แล้วนะครับเราอาจจะผิดพลาดอะไรไปปีนี้เราก็ปรับปรุงกันใหม่ ก็ขอให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลที่พร้อมนะครับเตรียมความพร้อมเตรียมหัวใจสู่การเข้าเดือนรอมฎอนเดือนที่มีความประเสริฐ เรื่องของครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะครับบ้านของพี่น้องสถาบันครอบครัวบ้านของเรา ให้บรรยากาศในบ้านเดือนรอมฎอนนี้เป็นบรรยากาศของความเป็นนะครับการเพิ่มพูนอีหม่านการเพิ่มพูนความศรัทธาเพิ่มพูนความรู้ที่มีประโยชน์บรรยากาศแห่งเสียงอัลกุรอานบรรยากาศที่มีการทำความดีงามต่างๆมากมายการปรึกษาหารือนะครับเรื่องราวของศาสนาเกิดขึ้นในบ้านของเราฝึกลูกหลานของเราให้เคยชินกับการถือศีลอดช่องทางใดนะครับที่เราสามารถหนทางไหนที่เราสามารถทำให้ลูกหลานของเรา ได้เคยชินกับการทำอิบาดะห์ก็ขอให้พี่น้องได้ฝึกฝนได้ให้สอนบุตรหลานของเราให้อยู่ในร่องในรอยของหลักการของศาสนาอิสลามก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยเหลือพี่น้องทุกท่านให้พวกเราได้ อยู่ในหลักการของศาสนายืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนนั้นได้เข้าสู่เดือนรอมฎอนและเป็นบุคคลที่ทำอามัลอิบาดะห์อย่างถูกต้องและก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลเลาะห์ตะอาลาตอบรับ การงานของพี่น้องทุกท่านขออัลเลาะห์ตะอาลาได้เมตตาพวกเราทุกคนขออัลเลาะห์ตะอาลาได้เพิ่มพูนความรู้ที่ยังประโยชน์ให้แก่พวกเราทุกคนขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ พวกเรานั้น นะครับได้ดำเนินอยู่บนหนทางอันเที่ยงตรงตลอดไปจนถึงวันที่เรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله تعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه وصلوا على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي مرة صلى الله عليه بها عشر. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وعطائك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.